อ่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ พี่ป้าน้าอา เอฟซีแม่ครัวสู่คู่สู่คน หมู่บ้านนี้แม่ครัวไปตกเบ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> พาพี่น้องไปเบิ่งหอยเชอรี่สีทอง <laughs> ค่ำมาแล้วบ่ได้ ลืมเอาคลิปออกพี่น้อง อ่ะ ดูการตกเบ็ดหรือว่าชมทุ่ง ชมหอยไปเบาๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลายคนถามหา หลายคนถามถึงของไผ หน่วยล่าง ใช่ล่ะ บ่แม่นหน่วยล่างพี่น้อง สถิติเลขวิ่งผู้หวังดี เป็นล่างอย่างเดียว งวดที่ผ่านมา เป็นจังใดพี่น้อง จังบ่ จังอยู่นี่เนาะ เข้ามาตลอด เป็นได้ที่ หน่วย 10 สามตัวมาหนึ่งตัว อันนี้มาหน่วย 10 อันนี้มา 10 นะ ตัวใดมา 10 ตัวใดมาหน่วย แม่ครัวสิติ๊กไว้ให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้หวังดี เพิ่นก็เป็นผู้หวังดีอีหลีเด้พี่น้อง สูตรเลขเพิ่นนี้ เพิ่นเฮ็ดย้อนหลังมาให้พร้อมเรียบร้อย แล้วกะ เลขเพิ่นกะเข้าพร้อมพี่น้อง ผู้ใดอยากได้สูตรว่าอยากได้เลขล่าง ติดตาม ติดตามผู้หวังดีล่างอย่างเดียว ก่อนเฮาสิไปเบิ่งล่างผู้หวังดี เลขล่างผู้หวังดี บาดนี้งวดวันที่ 1 ดีเนาะ 1/12/67 ก่อนเฮาสิไปเบิ่งเลขล่างผู้หวังดี มาเบิ่งค่ะพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายแล่นสายออกกำลังกาย กดติดตามแม่ครัวไว้บ่ผิดหวังพี่น้อง หวยซอง 5,000 สายสำโรง เพิ่นให้เป็นงวดแรก วิ่งบนล่างหนึ่งตัวเดียว ไม่ปักหลัก งวดวันที่ 16 เขาเจ้าให้ 6 มา มันก็เข้า 62 งวดวันที่ 1 เพิ่นก็ให้ 3 มาเข้า 32 อันนี้คือแม่ครัวอธิบายย้อนหลังเด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่สำหรับเลขตัวเดียวนี่พี่น้อง เพิ่นได้มาเป็นซองละ 5,000 เพิ่นโปรโมทให้เฮาแค่สามงวดเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องฟังแม่ครัวไว้ เพิ่นจะเอามาโปรโมทให้เฮาแค่สามงวด นี่คือหนึ่งงวดที่ผ่านไป ได้ 1 เข้า 221 เข้าเลข 1 บน แต่ว่าเลขตัวนี้ภายในห้าตัว 110 หน่วย เป็นได้บนล่าง คือเลขห้าตัวนี้ต้องมาละตัวหนึ่ง ถ้าไปวิ่งที่ 1 บนล่าง พี่น้องว่าขาดทุนบ่ สำหรับสายวิ่งสายนักเลงค่ะ เขาเจ้าเอิ้นเป็นสายนักเลงนี่พี่น้อง บ่แม่นหานักเลงเด้ เลขตัวนี้คือสายนักเลง สายนักเลงหยัง ใส่ทุนมาก คนใจ ใจอีหลี ถึงจะมาวิ่งตัวเลขได้ เพราะว่าถ้าจะเอา คือสิบ่มีผู้ใดวิ่งเลขโตละ 100 ดอกเนาะพี่น้องเนาะ คือสิมีอยู่บ่ คือแม่ครัวสิคาดคิดผิดอยู่บ่ ฮึ แม่นวิ่งโตละ 100 ก็บ่ขาดทุน พี่น้อง บน 50 บาท ล่าง 50 บาท ก็ยังบ่ขาดทุน ยังสิมีได้อยู่ สำหรับสายวิ่งคือสิพอเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบาดนี้แม่ครัวสิอธิบายเรื่องหวยซอง 5,000 นี่ เอฟซี หรือว่าอาจารย์ผู้เพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่าไม่ผิดหวัง สำหรับสายวิ่งเด้อ เมื่อวานนี่ก็คุยกัน เพิ่นจะเอามาลงต่อให้มื้อวันที่ใด วันที่ 27 ให้พี่น้องกดติดตามไว้ สายวิ่งสายแล่นสายผู้มักปัก ผู้มักเอาไปติดหลักหน่วยหลักสิบไม่ผิดหวัง เพิ่นบอกว่าไม่เข้าไม่เอาตังค์ ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวอธิบายซื่อๆ ดอก แม่ครัวอธิบายไว้ล่วงหน้า เพราะว่าถ้าจะลงช่องแม่ครัวถึงสามงวดแล้ว งวดที่สี่ นี่ได้หนึ่งงวด นี่งวดที่สองที่จะมา ถ้าเป็นงวดที่สี่ น้ำใจของเอฟซี เฮาเว้าไว้ก่อน พี่น้องเว้าไว้ก่อน เพื่อจะไม่ขัดข้องภายหลังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้เลขวิ่งตัวนี้วันที่ 27 สายวิ่งกดติดตามไว้ สายเอาไปใส่หลักสิบหลักหน่วย กดติดตามไว้ สำหรับเลขวิ่งตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วมาเบิ่งของไผ แม่ยโสธรวิ่งล่างตัวเดียว ไม่ปักหลัก อันนี้ก็กดติดตามไว้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดแม่ยโสธรส่งมา ผู้ใดโชคหมาน อันนี้เป็นคลิปแรก คลิปต่อไปสิเป็นจังใด เฮาก็รอติดตามเบิ่ง วิ่งล่างตัวเดียว ปลอดหนี้ได้ว่าซั่นเด้ อันคลิปที่แรกที่แม่ครัวเขียนปลอดหนี้ได้เด้ บัดนี้มาเขียนปลดหนี้ได้เด้บัดนี้ เพราะว่ามันปลอดแล้ว ปลดหนี้ได้แล้ว เลข 3 เพราะว่าหลุดกันมาสองงวด อ่ะ บาดนี้แม่ครัวอธิบายเรียง แม่ครัวอธิบายเรียงอันสำหรับสายวิ่ง อย่าลืมว่าสายหนองสำโรง สิมาให้วันที่ 27 พี่น้องผู้ใดรอสายนี้ เพิ่นมั่นใจเลยว่า ถ้าไม่เข้าไม่เอาตังค์ เดี๋ยวสิเอาแบบใดแม่ครัวก็สิเว้าเป็นระยะระยะไปจนฮอดคลิปสุดท้าย จนฮอดคลิปที่ 3 ถ้าแนวทางของเพิ่นเข้าชัวร์ 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเอฟซีแม่ครัวมีแต่ใจใจทั้งนั้น ขอแต่ให้เลขเข้า เอฟซีแม่ครัวนี่ บาดนี้มาเบิ่ง สถิติล่างของผู้หวังดีเดินมาจักงวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 งวดยังไม่หลุด 11 งวดนี่ยังบ่หลุด เยี่ยมมาก มาดูกันรอบนี้ เอาเบิ่งกันนะ บ่แม่นลืมตัวเลขแล้วบ่บัดนี้ ประเทศไทย <laughs> เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง แม่ครัวสิลืมตัวเลข เจ้าเอาไปไว้ไสตัวเลขคือปฏิว่าเนาะพี่น้อง ถืกบ่น้อ บัดนี้แม่ครัวสิเบิ่งในไลน์ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ป้าแป๊บ ดูในไลน์ก่อนถูกต้องไหม ซุมื้อนี้ทันสมัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวเลขแนวทาง ไปบ่ได้ แม่ครัวไปบ่ได้ เพิ่นก็ส่งมาให้นำ ถืก ถืก พี่น้อง ถืก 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 อันนี้ล่างอย่างเดียว นี่ ซุ่มเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสถิติเดินยาวมาก ซุ่มเบิ่ง ผู้ลางคนเพิ่นว่าตัวน้อย อีแม่ คันข่อยเฮ็ดตัวใหญ่ก็บ่เต็มจอ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับผู้หวังดีล่างอย่างเดียว เข้ามาแล้ว 11 งวดยังไม่หลุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 นับไปว่าหันก็ลืมแล้ว <laughs> 11 งวดยังไม่หลุด อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง เอา แม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้หวังดี ที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้ามาหาแม่ครัว อย่าลืมกดติดตามเลขวิ่งตัวเดียวไว้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ